สวัสดีตอนเช้าครับ ได้เวลาอีพ่อเอาหญ้ามาให้อีกแล้วทำไมนอนอย่างเงี้ยลูก ฮะ ทำไมนอนทับอย่างงี้เอาลุกขึ้น นอนทับจ้าเฉยเลย อยู่คนละฝั่งเลยอีพ่อให้ เพิ่นมาไถนาให้ให้พี่ชายมาไถนา จะบ่มีที่ผูกแล้วเด้บาดดิ ที่ ไถนาเสร็จแล้วจะหาที่ เก็บที่พักวัวลำบากแล้วทีนี้ที่เหลือน้อยแล้ว ไถนาแล้ว เอาหญ้าให้วัวเสร็จ พาพี่น้องมาหาปลาพี่น้อง มาหาปลา พ่อถิน เอาอวนมาใส่อวนปลาซิวพี่น้อง อวนปลาซิว ใส่อวนปลาซิวตอนเช้า โอ้ยตกน้ำตาม ใส่อวนปลาซิว ดูก่อนมันถูกปะ เอ๊ ใส่อวนปลาซิวพี่น้อง หากินตอนเช้าๆยามมื้อเช้า อีสานบ้านเฮา ปลาซิวปลาซิวปลาซิว โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยปลาซิว ได้แล้วได้เวลาเก็บแล้ว ได้หลายอยู่พี่น้อง ถือหลายอยู่ ปลาซิวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยว ใส่ไว้อีกจัก แป๊บก่อน จักสิบนาทีก่อนค่อยเอาขึ้น เออ เล่นน้ำพร้อมอากาศมันร้อน เล่นน้ำน้ำเศร้าพี่น้อง ไหลปลาซิวใส่ด่าง ตอนเช้า พี่น้องบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา หากินตอนเช้าๆพี่น้องยามมื้อเช้า อยู่บ้านนอกก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องที่หน้านั่นมันก็ หาปูหาปลาเฮาก็บ่ค่อยได้ซื้ออยู่ได้กินปานใด หากินเอา หว่านแหใส่ด่าง ใส่อวน หว่านแหใส่อวน มีเวลาก็ หากินแบบบ้านๆนี่แหละ ฉีกหลายแล้วเดี๋ยวพี่น้อง หลายแล้ว ย้ายอวน เพื่อจะเก็บแล้วเอาขึ้นไปเก็บก่อน ปลาซิวนี่ เอาไว้โดนบ่ได้เด้พี่น้องมันตาย ปลาซิวอะ ติดอวนไว้นานไม่ได้เดี๋ยวมันตายก่อน พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินย่ำเช้า มีเวลาก็ได้หากินอยู่แหละพี่น้อง แต่มันยากหลายก็บ่ค่อยมีเวลาพ่อถินก็บ่ค่อยมีเวลา หาอยู่หากินยากคัก ยากนำเวียกล่ะ ยากนำงัวยากนำหมา เพื่อสิได้หาอยู่หากินแต่ละมื้อ บ่ค่อยมีเวลา ใส่ชีวิตบ้านๆเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่แบบวิถีบ้านนอก ชาวไร่ชาวนา เดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง ได้ขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้ ได้หลายอยู่สิขึ้นมาเก็บแล้วบ้านนี้โอ้มีแต่ตัวใหญ่ มึงดูพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เลยเด้ปลาซิว ปลาซิวมันฝนตกมาแล้วมัน เริ่มสิวางไข่แล้วปลาซิวเริ่มตัวใหญ่แล้ว สั่นออกเก็บ พี่น้อง พอตีนใส่ขึ้นมารอบหนึ่งละ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาซิว ทำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ปลาซิวบักงามเลย ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องคือกูทุกคนละพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา เสาร์นี้พาปีนพาน้องมาหาอยู่หากินหลังจากเอาหญ้าให้งัวเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สิกลับก็ไปหาลูกชายแล้วปลดปลาให้เรียบร้อยแล้วจะไปหาปีโป้แล้ว ขอบคุณครับ